อ่ะพรุ่งนี้นะครับเราต้องกด skill ของสัตว์เลี้ยงก่อนนะ อันนี้พลาดจริง ไม่เป็นไร อุ้ยไม่โดนเหรอ ว้าแย่จัง เล่นหนักนิดนึงครับ อุ้ยเห็นไม่ drop ว่ะ
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat.
แรงกว่า
I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets.
ชาร์จ ไปครับ
And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood.
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปตี raid กิลกันนะครับ กิลนะ ได้อัปเดตใหม่เข้ามา ก็ขอเท้าความก่อนนะครับ เมื่อก่อนนะครับ raid กิลนะ หรือดันกิลนะครับ มันมีทั้งหมด สี่ ระดับนะ แต่ว่าด่านเยอะมากๆครับ ระดับแรกอ่ะด่านจะค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็จะลดจำนวนไปจนเหลือ ระดับสี่อ่ะจะเหลือแค่หนึ่งด่านถ้าจำไม่ผิดนะ คนไม่ค่อยลงกันครับ ก็วันที่ สิบห้า นะครับ เขาได้อัปเดตเข้ามานะ ก็จะมี raid กิลเข้ามานะครับ ก็จะเป็นตัวบอสนะ อารมณ์คล้ายๆกันนะครับ ก็คือเหมือนตีศิลา แล้วก็ตัวเลือดบอสนะครับ มีหมดด้วยนะ หมดแล้วก็จะเปลี่ยนบอสครับ ข้อมูลจากปังนะครับ ปังบอกว่าต้องเล่นสายคลิปืนดำนะครับ หรือปืนคู่อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปจัดตัวละครกันนะครับ ก็ของผมแบทนะครับ เป็นสายคลิ โอเคครับ นี่สายคลิ รูนคลินะครับ ฟูคลิ สัตว์ขี่นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นไดโนนะ สายคลิ สัตว์เลี้ยงนะ ผมเลือกเป็นตัวนี้ดีกว่าว่ะ ไอจอเคครับ ไอเค ไอเค ไอเคมันมีดูดเลือดด้วยนะ อย่างน้อยก็ได้เลือดกลับคืนมา โอเคครับ อืม สิ่งประดิษฐ์นะ เดินเข้าไปไม่ถึงอ่ะ นั้นผมจะเอาไอ้นี้ไปแล้วกันนะครับ ทุ่นระเบิดนะครับ เอาทุ่นระเบิดกับสร้อยมังกรนะ โอเค ก็จัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ไปที่กิลครับ แล้วก็อาคาร แล้วก็ dungeon กิลนะ หรือ raid กิลครับ ของที่อัปเกรดราศี นี่ไงครับ มี เห็นไหม นี่บอส เฮ้ย เหลือ เหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรอ อยากลาดว่ะ อยากลาดจริงอ่ะ อ่านี่ไง ฆ่าบอสได้นะครับ ผงฝุ่นดาว กับดาวนะครับ เพิ่มเติมนะ แล้วก็เล่นได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันนะครับ raid กิลนะครับ เปิดวันที่ สิบห้า นะครับ ถึง สามสิบ ย้ำนะครับ เปิดวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ raid นะครับ มีบอส สี่ ตัวนะฮะ อุ้ยกำจัดแล้วเหรอ อุ้ย เร็วมาก อ๋อ เข้าใจละ ถ้าฆ่าได้นะครับ คนในกิลก็จะได้ผงนะครับ ผงฝุ่นนะ ฝุ่นดาวเนี่ย ผมก็เรียกว่าเศษ เศษดาวแล้วกันนะ เศษดาวนะครับ ได้เศษดาว สามสิบสาม อืม get ละ get ละ เออ ถึงว่าอยู่ เฮ้ย เข้าเกมมาทำไมมันได้เนี่ย ผงดาวกับดาวนะ get ละ ไอ้ผงดาวนี้นะครับได้จากการ ที่บอสโดนฆ่านะครับคนในกิลได้ทุกคนนะโอเคครับในการเข้าเล่นนะครับห้ามออกนะออกกลางคันไม่ได้ set item ตรงไหนอะ ขอดูอันดับหน่อยดิ อุ้ยกัจชันกัจชันสองแสนเลยเหรอจัดมินแรงมากอะเราไม่มีกระทิงนะหมายถึงว่ากระทิง level max เราไม่มีครับโอเคครับรางวัลอะนี่โอ้โห เฮ้ยได้ฉายาด้วยว่ะใช้ได้สามสิบวันนะครับฉายานะผงดาวเนี่ยเยอะอยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยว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  อ๋อเก็ตละร้อยสี่สิบคนเฮ้ยโอเคอยู่นะรางวัลที่ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบแล้วก็ห้าสิบเอ็ดถึงร้อยสี่สิบโอเคเลย โอเคครับเราน่าจะสู้กัชชันไม่ได้ครับกัชชันสายคลิเยอะกว่านะ ความท้าทาย นี่ไงเข้ามาอันนี้แล้วก็ set item นะครับ raid แล้วก็ชาร์จ raid ไหมคือต้องเผารัวๆคิดว่าต้องเผารัวๆแหละ stack ไอ้นั้นอะปืนเผาอะแล้วก็รอ turn สุดท้ายอะปัญหา turn ไหนว่า turn สุดท้ายวะเจ็ด turn ใช่ไหมไป ลองเล่นดูออกไม่ได้นะครับเข้าแล้วออกไม่ได้นะ ห้ามออกนะครับ โอเคสายครีนะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เฮ้ยกิวเราก็เทพอยู่นะ กด raid แล้วก็กดชาร์จเลยครับ อ๋อนี่ไง turn สอง ชิบหาย ไม่พอ อ่ะพรุ่งนี้นะครับเราต้องกด skill ของสัตว์เลี้ยงก่อนนะอันนี้พลาดจริงไม่เป็นไร ทิ้ง item ครับ วิตีไม่โดนเหรอ ว้าแย่จัง ไม่เป็นดังที่คิดนะครับไม่เป็นไร หูยเหรียญไม่ drop ว่ะ โอ้สี่แสนกว่า นี่ไงชาร์จมาอีกแล้ว ไม่โดน damage เหรอวะ วิลืมทิ้งของวะ น่าจะได้หนึ่งตาใช่ไหม ตาสุดท้ายละ อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวเราได้รู้นะครับว่าเฮ้ย พาไปครับ หมดยัง อุ้ยสองแสนหกเหรอ เดี๋ยวนะ ไอ้ที่หนึ่งมันเท่าไหร่วะ วิ เยอะ เยอะกว่าคัชชั่นอีก วิ อุ้ยอย่างเยอะเลยอ่ะ คะแนนน่าจะยังไม่ request นะ กำจัดแล้วเหรอ หรือว่าผมลาดบอสได้อ่ะ น่าจะนะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ มีของรางวัลเข้ามาใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่รางวัลรับบอสนะ ไม่มีรางวัลรับบอสนะครับ มีแต่รางวัล เมื่อกำจัดบอสได้นะ โอเคครับ หุยแรงอยู่นะ <laughs> ถามว่ามั่วไหม บอกตรงๆว่าเมื่อกี้แบบยังไม่ได้นับ turn เลยนะ เดี๋ยวเรื่องของ turn ครับ เรื่องของ turn นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปตัดคลิปแล้วก็สรุปให้นะครับ ว่าเฮ้ยถ้าเล่นปืนมันต้องเล่นแบบไหนนะ อันนี้ย้ำว่าปืนนะ ผมยังไม่ได้นับ turn เลย สรุป raid guild นะครับ สำหรับสายฟรีคนที่ไม่มีปืน ผมแนะนำกีตาร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ต้องเล่นสาย cri นะ สาย cri แรงที่สุด ในส่วนของสายธาตุนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะรูปไว้ให้ดูนะว่าเฮ้ย damage เท่าไหร่ ก็สาย cri ดีที่สุด เหตุผลที่กีตาร์ตอบโจทย์มากๆนะครับ หนึ่ง ตัว skill กีตาร์นะครับ มี skill ที่นี่เลยครับ คือ ฟื้นฟูพลังงานอะสิบห้าหน่วยนะครับ ค่อนข้างดีมากนะ เพราะว่าใน raid guild อะเราต้องใช้พลังงานเยอะ และทีนี้ ค่าพลังงานมันไม่พอครับ อย่างของผมอะผมกด skill ผิด ก็ไม่สามารถใช้ skill สัตว์เลี้ยงได้ แล้วก็ตัวกีตาร์นะครับ อีกหนึ่งอย่างครับ ค่อนข้างดีนะ แต่ต้องบวก ยี่สิบห้า นะครับ นี่มีเจาะธาตุ มีธาตุแข็ง แล้วก็ cri สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง raid guild ครับ ต้องการ cri เป็นอย่างมาก ในส่วนของสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่นะครับ แนะนำครับ ถ้าใครมี พวกสาย cri นะ ไดโนครับ อันนี้คือตอบโจทย์เลย ม้าครับ ตอบโจทย์ หรือใครที่แบบมีเสือ เอาเสือมาก็ได้ครับสัตว์ขี่อ่ะ เพราะว่าเสือมี stamina ค่อนข้างเยอะหรือพลังงานอ่ะเยอะมาก แล้วก็ บวก สิบด้วยมั้ง ฟื้นฟูต่อรอบอ่ะ ค่อนข้างดี ส่วนสัตว์เลี้ยงอ่ะอะไรก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ปรึกษามังกรนะครับ มังกรดินอ่ะ มี กระทิงก็กระทิงได้ครับ มีแรคคูนแรคคูนได้ มีเคไอเคนี่ยิ่งดีเลยครับ เพราะว่า ฮิวมานาด้วยนะ เออผมพลาดจริงอันนั้นยอมรับเลย แล้วก็ ในส่วนของการเล่นนะ อ่าถ้าเป็นปืนคู่อย่างผมอะหรือกีตาร์นะครับ แนะนำครับ เข้าไปใกล้ที่สุดเลย เข้าไปเล่นใกล้บอสไปเลย ไม่ต้องกลัวว่าตายครับ ผมไป test มาละ บินไปถึงบอสไม่ตาย แต่ว่าอาวุธที่ไม่แนะนำให้เล่นใกล้บอสนะ ดาบครับ เพราะว่า เรามีโอกาสถึงตายเลยนะ ไม่ใช่มีโอกาสสิ ตายเลยนะครับ ดังนั้นอะดาบผมไม่แนะนำเพราะว่าถ้าพาวไปพาวมาโดนตัวเอง ตัวเองตายครับ เพราะว่ามันฆ่าตัวเองแต่ว่าอาวุธอื่นๆน่ะไม่สามารถฆ่าตัวเองได้ หรือฆ่าเพื่อนร่วมทีมได้ ดังนั้นอะเข้าไปเล่นใกล้ๆเลยครับ เหตุผลที่ต้องเล่นใกล้ๆนะ เพราะว่า เราเล่นใกล้อะเราได้เปรียบอย่างหนึ่งคือ เราได้ rage รัวๆครับ สมมุติว่า damage โดนตัวเองด้วย ตัวเองก็ได้รับความเสียหาย ก็ได้ rage อ่า อันนี้ผมพลาดจริงๆครับ ปังแนะนำผมแล้ว แต่ผมไม่รู้ไม่เข้าใจ โอเค พอเล่นแล้วเข้าใจ เพราะว่าไป test มา ทีแรกกลัว กลัวว่าเราเข้าไปถึงบอส แล้วบอสจะตีเราตาย สรุปไม่นะครับ โอเค ก็ การเล่นก็จะประมาณนี้นะ ไม่ยากครับ เข้าไปใกล้ๆได้เลย แล้วก็ตัวเธอนะครับ อยู่มุมบนฝานะ ตอนแรกผมไม่ได้สังเกต ผมก็เห็นละ ดังนั้นอ่ะ เล่นปืนคู่ ย้ำว่าเล่นปืนคู่ turn แรกกด rage charge ได้เลยครับ แล้วก็ turn ที่สองเข้าไป เข้าไปใกล้ๆแล้วพาว อ่ะ แล้วถ้าได้ rage อีก ก็ทิ้งของนะหา rage ได้พาวอีกก็พาวซ้ำไปจนถึง turn ที่หก แล้วก็ turn ที่หกให้ดีวางระเบิดไว้ด้วยนะ อ่า แล้วก็ turn ที่เจ็ดนะครับ ระเบิดน่าจะทำมานะแล้วก็ turn สุดท้ายก็ใช้ เอาสุดยอดนะ เอาสุดยอดผมแนะนำเป็น ลูกซองคิตตันก็ได้ครับ อ่า อันนี้คือค่อนข้างดีครับ ผมแนะนำแบบนี้นะ เพราะคิดว่าน่าจะวางได้แค่หนึ่งรอบนะระเบิดอะดังนั้นผมแนะนำว่าวางรอบที่หกก็ได้ แล้วรอบที่เจ็ดมันก็จะระเบิดสำหรับระเบิดใครที่ แค่ turn เดียวนะถ้าใครที่สอง turn นะครับ แนะนำครับ turn ที่ห้าวางแล้วก็ turn ที่เจ็ดก็จะระเบิดทันที พอจบ turn ปุ๊บ ตัวเผาก็น่าจะทำงานพอดี อ่า พอถึง turn บอสอ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะ ก็เล่นคล้ายๆกับศิลานะ เออ ไม่ได้ต่างกับศิลา แต่ว่าข้อดีก็คือมันเป็นของกิลแล้วก็ สุดท้ายครับบอสตัวสุดท้ายอ่ะ เห็นว่าไม่ตายนะ จากข้อมูลที่ปังให้มานะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจครับเพราะว่ายังไม่ถึง หรืออาจจะตายแต่ว่าอีกระดับหนึ่งอาจจะไม่ตายนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันรอดูตอนต่อไปนะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ